โค้ชกิ๊ฟนั่งเฮดโค้ชสุพรีมปีที่สองแย้มโอกาสดึง เวียดนาม บู๊ไทยแลนด์ลีก โค้ชกิ๊ฟวิลาวันอภิญญาพงษ์นั่งเฮดโค้ชสุพรีมต่อปีที่สองแย้มโอกาสดึง เวียดนาม บู๊ไทยแลนด์ลีก วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกสิบเจ็ด ก่อนการแข่งขัน volleyball ไทยแลนด์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ประเดิมเปิดฉากเลกแรกระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยประเภททีมหญิงมีทีมเข้าร่วมทั้งหมด แปด ทีม ล่าสุดกิ๊ฟวิลาวันอภิญญาพงษ์หนึ่งในเจ็ดเซียนเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐ sport ถึงการเปลี่ยนจากบทบาทนักกีฬาสู่เฮดโค้ชของทีมสุพรีมเรื่องประสบการณ์มีเพียบแต่เทคนิคโค้ชได้โค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรทรนาคติวเข้มและมีโทรไปปรึกษากับโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลและโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรพร้อมขอบคุณสุพรีมที่ให้โอกาสนั่งเฮดโค้ชต่อปีที่สองโค้ชกิ๊ฟกล่าวว่าครั้งแรกของกิ๊ฟเลยที่ได้เป็นเฮดโค้ชต้องบอกว่าด้วยประสบการณ์เราเลิกเล่นทีมชาติและเราก็มาเป็นโค้ชเลยคือมันยากมากเราต้องเรียนรู้เทคนิคการเป็นโค้ชให้มากขึ้นแต่สิ่งที่เราสามารถช่วยทีมได้ก็คือการเอาประสบการณ์จากการเป็นผู้เล่นมาช่วยติวน้องๆแต่ว่าในบางเทคนิคที่ต้องเรียนรู้งานโค้ชก็ได้เรียนรู้กับโค้ชยะเป็นหลักแล้วก็มีโค้ชด่วนโค้ชออสที่โทรปรึกษากันค่อยๆเก็บเลเวลของตัวเองไปตอนนี้เราได้รับความไว้วางใจจากสโมสรให้เป็นเฮดโค้ชต่ออีกหนึ่งปีขอบคุณทางผู้บริหารที่ยังไว้ใจให้เรารับหน้าที่นี้ขอบคุณนักกีฬาที่เชื่อฟังและปฏิบัติตามที่เราบอกทุกอย่างคิดว่าปีนี้กิฟที่มีประสบการณ์มากขึ้นก็หวังว่าจะทำผลงานให้ได้ดีสำหรับการเสริมตัวจากเวียดนามเบื้องต้นก็คือต้องดูนักกีฬาก่อนอย่างปีที่แล้วนักกีฬาเราไม่พอศักยภาพยังไม่พร้อมก็เลยต้องเอาตัวเวียดนามมาเสริมแต่ในปีนี้ถ้านักกีฬาเราไหวก็อาจจะไม่เอาเวียดนามมาแต่ว่าถ้าแข่งไปแล้วศักยภาพนักกีฬาของเราสู้คนอื่นไม่ได้เราก็อาจจะต้องมีเสริมเข้ามาทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับงบประมาณของทีมด้วย